สวัสดีครับนะครับวันนี้นะเราจะมากันในเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับยุคปฏิรูปนะเราได้ดู ได้เล่นเกมไปแล้วเนาะที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจใช่ไหม ที่ว่าเลิกทาสในยุคสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่จำได้ไหม รัชกาลที่5รถไฟไทยอ่ะรถไฟไทย รัชกาลที่เท่าไหร่
สี่ครับ
4หรือ5
สี่ครับ
หลายคนบอก4หลายคนบอก5สรุปคือ
สี่ครับ
5นะครับจำไว้ด้วย นะแต่ถ้าที่บอกว่าให้ใส่เสื้อ ใช่ไหมเข้าเฝ้าอันนั้นรัชกาลที่เท่าไหร่4โอเค และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองครั้งสำคัญของประเทศไทยคือรัชกาลที่
เจ็ด
7นะเปลี่ยนนะครับระบอบการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะเป็นระบอบอะไร
จากไต
ประชาธิปไตยไม่ใช่สั้นๆแค่นี้มันมีต่ออีกคือ
จะโย
การมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับคราวนี้
เป็นประมุข
นะครับมาดูเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้างนะครับนะในยุคนั้นเนี่ย ยุคสมัยรัชกาลที่4ที่5 6แล้วก็7เนี่ยนะครับมันมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรเหมือนเขาบอกว่านะครับในยุคนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย นะครับมันจะเหมือนเราเลย เรามีเพื่อน ไหม เรามีเพื่อนไหม มีคนที่ไม่ชอบไหม มี
นี่ครับที่นั่งต่อหน้าผม
นะครับ คล้ายกันเลย คล้ายกันเลย มีมิตรนะครับแล้วก็มีผู้ที่มารุกรานนะในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับอันเนี้ยเขาพูดถึงนะครับในส่วนของการทูตมีการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศแต่ละประเทศต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีเนี่ย นะล้วนแล้วแต่ไม่ได้เข้ามาเป็นเพื่อนอย่างเดียว นะครับ อาจจะมีบางประเทศที่เข้ามา หวังผลประโยชน์ เพื่อนแบบนี้คบได้ไหม นะครับทีนี้เดี๋ยวเรานะครับนะมาดูกันว่า ไอ้สนธิสัญญาเนี่ย มันเป็นอย่างไรและมีข้อได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไรบ้าง อ้าวอ่านชื่อหน่อย เซอร์จอห์นเบลริงชื่อคุ้นๆไหมคุ้นหูบ้างไหม บางคนบอกไม่คุ้น บางคนบอกไอ้คุ้นตรงเซอร์เนี่ยแหละเพราะว่าเพื่อนเรียกบ่อยใช่ป่ะ ไม่ใช่นะ คำว่าเซอร์ในที่เนี้ยนะครับเป็น ยศนะพระราชทานนะใครทำคุณงามความดีให้กับประเทศอะไร อังกฤษนะครับเขาก็จะได้ยกเป็นท่านเซอร์อย่างเงี้ยนะครับเซอร์จอห์นเบลริง หรือการทำสนธิสัญญาเบาริง นะครับนี่แหละเป็นที่มาคนคนนี้แหละนะครับนะเป็นที่มาของสนธิสัญญาที่ว่า นะครับ เขาบอกว่าอังกฤษเนี่ยนะมาเอาเปรียบ ของไทยเราในยุคนั้นแต่ไม่รู้ว่าเอาเปรียบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ นะ อย่างแรกเลยอันนี้ไม่ใช่ข้อตกลงทั้งหมดนะครับแต่อันนี้เป็นข้อตกลงที่มองว่า เอ๊ะทำไมอังกฤษเนี่ยนะครับ ถึง ดูเหมือนได้สิทธิพิเศษหรือเป็นข้อตกลงที่ดูเอาเปรียบของไทยนะอย่างแรกอังกฤษได้สิทธิสภาพนอกอาณาเขต จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีอาณาเขต แบ่งให้นะครับเหมือนภาพปัจจุบันก็คือสถานทูต นะครับทีเนี้ยจะทำอะไรก็ใช้กฎหมายของเขาอยู่ในเขตพื้นที่แต่คราวนี้ อังกฤษที่พอเซ็นสัญญาสนธิสัญญาเบลริงเนี่ยนะครับ นะกลายเป็นว่า ได้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตก็คือทั่วประเทศไทยเลย นะ ทำตามกฎอะไรของเขา บางทีเราก็ไม่ทันรู้หรอกแหละว่าเขามีกฎหมายอย่างไรใช่ไหมเขาอ้างว่าที่บ้านเขาทำไม่ผิดอย่างเงี้ย นะครับทีนี้นอกจากอังกฤษได้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตแล้ว ยังมีการยกเลิกภาษีปากเรือ ให้เก็บภาษีสินค้าขาเข้า3%แทน คราวนี้มาดูนี่ ภาษีปากเรือเข้าใจคำว่าปากเรือไหม หลายคนบอกปากเรือคืออะไรไม่เคยเห็นปากเรือเลย คำว่าภาษีปากเรือต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนเอาเรือมา ต้องจอดไหม ต้องจอดต้องหาท่าเรือจอดไหม หรือว่าไปลอยกลางทะเลจอดได้เลย ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องเข้ามาที่ท่าเรือ ในการเข้ามาที่ท่าเรือ นะครับท่าเรือมันก็ต้องมีจำกัดนะเนาะเพราะฉะนั้นคำว่าปากเรือในที่นี้เขาวัดจากความกว้าง ด้านกว้าง ความกว้างของมันอะความกว้างของเรือความกว้างของเรือ วัดเป็นวาวัดเป็นศอกอะไรสมัยก่อนก็แล้วแต่ของเขาแหละ
วัดไปมัน
แล้วก็คิดเงินตามความกว้างของเรือเหมือนประมาณว่าใช้พื้นที่ในการจอดท่าเรือกว้างแค่ไหนก็ยิ่งเสียแพงเท่านั้น แต่ทีนี้ อังกฤษมองว่าเอ๊ะ ไทยเนี่ยถ้าเก็บอย่างเนี้ย ได้เปรียบสิเพราะว่าอะไร ต่อให้เรือกว้างแต่สินค้าเป็นสินค้าที่ถูก ยกตัวอย่างเทียบกันนะครับสมมุตินะสมมุติจีนนะเอามาเลยเรือไม่กว้างหรอก เท่าโต๊ะเท่ากลุ่มโต๊ะพวกเราเนี่ยนะความกว้างมาเลย จอดปุ๊บคิดเงินอุ้ยไม่กี่บาท แต่ขนอะไรมาขายขนทองมาขายสมมติขนทองคำมาขาย แต่อังกฤษโอ้โหมาไกลเนาะมันจะมาเรือลำเล็กก็ไม่ได้ใช่ไหม มันก็มาลำเบิ่มเลยพอมาลำใหญ่เป็นไงดันขนอะไรมาขายขน
บักแตงโม
พวก ขนสัตว์ก็ได้ น้ำหอมอะไรที่แบบ มูลค่ามันถูกกว่า ทองคำใช่ไหม ทีเนี้ยแต่เรือเขาใหญ่กว่า ปรากฏว่าโดนเก็บแพงกว่า เขาก็มองว่าอังกฤษเขาอะไม่คุ้ม นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกให้เราเนี่ยยกเลิกภาษีปากเรือซะให้เก็บเป็นภาษีสินค้าดูจากมูลค่าสินค้า ร้อยละ3สมมุติ มูลค่า100 บาทเก็บ3 บาท มูลค่า 1,000 บาทเก็บเท่าไหร่
30ครับ
30มูลค่า 10,000 บาทเก็บ
300ครับ
อันนี้เทียบเป็นเลขกลมๆให้เราเห็นภาพเนาะเนี่ยมันก็เลย ถ้ามองถึงว่าเราเนี่ย นะเสียเปรียบไหมจริงๆมันก็เสียเปรียบแทนที่เราจะเก็บเหมือนเดิมเนี่ยเราจะได้ เงินเยอะเนาะแต่ถ้ามองถึงว่าถ้าเราไปขายบ้านเขาบ้างมองมุมกลับกันอ่ะ มันก็โอเคแฟร์ๆนะครับนะ แต่ทีนี้มาดูข้อต่อไป
บาวนิ่ง
นะให้มีการค้าเสรี นะครับและไทยอนุญาตให้นำ ข้าว ปลาแล้วก็เกลือไปขายต่างประเทศได้ ต้องบอกอย่างนี้นะครับในยุคสมัยก่อนเนี่ย นะ ส่งออกของไทยไม่ใช่ข้าวแต่เป็นเครื่องเทศพวกพริกไทยพวกอะไรพวกของฉุน นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น ก็อันนี้ก็ถือว่าอ่ะต่างคนต่างวินวินเพราะว่า อังกฤษมาค้าเสรี ไทยก็ได้ ส่งออกพวก สินค้าตัวอื่นเพิ่มเติมเข้าไปยกนอกจาก พวกเครื่องเทศนะครับ ถือว่า win-win ถือว่า win-win แล้วกันนะครับคนในบังคับอังกฤษนำฝิ่นมาขายในไทยได้ คำว่าคนในบังคับอังกฤษในที่นี้อาจจะไม่ใช่คนอังกฤษก็ได้นะครับยกตัวอย่างเป็นเราเนี่ยแต่ทำงานให้บริษัทของอังกฤษ นี่ ก็เลยเป็นคนในบังคับของอังกฤษนะครับ ให้นำฝิ่นมาขายได้ แต่ต้องขายให้เจ้าภาษีฝิ่นเท่านั้น รู้จักคำว่ายี่ปั๊วไหม หรือว่าพ่อค้าคนกลางเคยได้ยินไหม ไม่ใช่เอามาแล้วนำมา สู่ตลาดได้เลย ต้องมาส่งให้คนนี้แล้วคนเนี้ย เอาไปทำขายต่ออีกที นี่ครับ อีกข้อหนึ่ง ถ้าชาติอื่นอันเนี้ยสำคัญเลยนะข้อเนี้ยถ้าชาติอื่นได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติม อังกฤษจะได้สิทธิพิเศษนั้นด้วย งงไหม ก็คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเราเอื้อให้ชาติไหน มากกว่าอังกฤษ อังกฤษก็ต้องได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติ เราคุยกับอังกฤษว่า3%แต่เราเฮ้ยดันซีอ่ะที่จีนน่ะจีนเราเคยค้าขายมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาโอ้ยซีกันเลย เราเก็บภาษี2%ได้ไหมเราซีกันอ่ะ อังกฤษเป็นไงถ้าอังกฤษรู้เป็นไง อังกฤษก็ต้องได้เช่นเดียวกัน เห็นไหม นี่ครับ เนี่ย อันเนี้ยข้อสำคัญเลย หรือว่าเราอารมณ์อร่วยอะไรต่างๆให้แต่ละประเทศเนี่ย อังกฤษรู้ปุ๊บ ก็ต้องได้ด้วยสิทธิพิเศษนั้นเป็นไง เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกมิตรแท้ใช่ไหม สินค้าที่เป็นสินค้าออกนะครับให้เก็บภาษีได้ครั้งเดียวอันนี้โอเคนะครับตามวินวินสนธิสัญญานี้จะแก้ไขได้เมื่อพ้น10 ปีไปแล้ว โอ้ ก็คือถ้าเซ็นปุ๊บเท่ากับเนี่ยอยู่ไปอีก10 ปีแบบนี้ นะครับอยู่ไปอีก10 ปีเลยแบบนี้นะในส่วนของสนธิสัญญาเบาว์ริง นะ ทีนี้เดี๋ยวมาแยกให้ดูดีกว่า มาให้ดูด้านหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะมีใบงานนะครับให้จับคู่แอบจับคู่กันไว้ก่อนให้ทำเป็นงานคู่ คราวนี้ มาดูในส่วนของผลกระทบอันนี้ครูจะยกตัวอย่างทางด้านเศรษฐกิจนะเป็นหลักก่อน จริงๆมันมีด้านอื่นด้วยเดี๋ยวค่อยมาหากันว่าเดี๋ยวเราจะทำใบงานแล้วค่อยมาร่วมหากันนะครับ ดู อันนี้นะครับด้านเศรษฐกิจที่เป็นผลกระทบจากสนธิสัญญา แน่แหละนะครับมีการเปลี่ยนแปลงประเภทสินค้าหลักของประเทศ นะจน กลายเป็นข้าว ปัจจุบันก็ยังเป็นข้าวใช่ไหม เพราะว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรบ้านเราเป็นเมืองเกษตรกรรมที่ปลูกข้าวเนี่ยค่อนข้างเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ มีการขยายตัวของการค้าภายในประเทศประกอบกับการพัฒนาเส้นทางคมนาคม อันนี้ ถือเป็นผลดีนะ เพราะว่าอะไรมันถือเป็นการกระตุ้นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถนนหนทางเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันยังไม่สะดวกสบายเหมือนยุคเราเกิดมาเนี่ยโอ้โหมีรถยนต์มีอะไรแล้วนะครับสมัยก่อน นะ เกวียน แต่ดีหน่อยสมัยรัชกาลที่5เริ่มมี รถรางเขาเรียกรถราง นี่ครับแต่ว่ารถรางในที่นี้มันก็อยู่ในแค่ในเขตเมืองในเขตกรุงเทพ นะครับ แต่ชนบทข้างนอกถ้าอย่างตำบลบึงเราเนี่ยถ้าเทียบนะครับโอ้โหน่าจะเป็นป่า นะน่าจะเป็นป่า นะครับไม่น่าจะมี เป็นถนนหนทางแบบเยอะแบบทุกวันนี้นะครับ มันก็เป็นผลดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการ พัฒนา นะการค้าเนาะมันก็ต้องมีการพัฒนาเส้นทางคมนาคม ใน รัชกาลที่5ก็เลยนำรถไฟเข้ามาใช่ไหม รัชกาลที่5ใช่ไหม นะครับ ทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับการพัฒนาอุตสาหกรรมและรัฐได้ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจอันนี้ถือว่าเป็นผลดีไหม เขามีการปรับปรุงแล้ว เพราะว่าอะไร เนื่องจากทำสนธิสัญญาอะไรต่างๆมันก็ต้อง ทำเมืองให้มันทัดเทียมกันเพราะไม่งั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยต้องเท้าความอย่างนี้นะ ตอนนั้นเนี่ยเขาพยายามจะมองว่าบ้านเราเนี่ยจุดด้อยเราอยู่ตรงไหนเขาจะจุดนั้นเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการเข้า นะครับเพื่อที่จะมาดูแลหรือยึดครอง เพราะฉะนั้นก็เลยมีการพัฒนา ทางด้านต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ มีการปฏิรูประบบภาษีอากรและการคลังเพราะว่าอะไรรู้ไหมแต่ก่อนเนี่ยนะครับด้วยระบบคอมพิวเตอร์หรือว่า มียิงบาร์โค้ดยิงอะไรเงี้ยมันยังไม่มีใช่ไหม สมมุติสั่งให้เราไปเก็บเงินภาษี ให้ครูหน่อยสมมุติครูเป็น รัฐ ไปเก็บเงินภาษีให้ครูหน่อย เก็บมา 5,000 บาท ครูรู้ไหม ไม่รู้เดินมาถึงครูยื่นให้ครู 2,000 บาทครูรู้ไหม ครูก็โอเค 2,000 บาท ใช่ไหม แต่พอ 2,000 บาทจริงปุ๊บ อีกคนนึงบอกว่า ผู้ บ้านเราเนี่ยต้องนำเข้าสิ่งนี้แล้วต้องไปซื้อสิ่งนี้นำเข้า สมมุติไปซื้อเกี่ยวกับ อะไรดี อาหารการกินก็ได้นะครับสมมุติแล้วกัน เงินเข้า 2,000 แต่นี่บอกว่า ครูเราต้องจ่าย 4,000 เพื่อซื้อข้าว ข้าวห้องเราไม่พอแล้วครูก็ต้องเป็นไงขาดทุนไหม ขาดทุนใครได้กำไร นะ คนที่ไปเก็บมาเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปฏิรูประบบต่างๆเริ่มแบบว่ามีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินด้วยเพราะว่า เงินเข้าเท่าไหร่เงินออกเท่าไหร่จะต้องมีการทำ balance ให้มันเหมาะสม นะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปฏิรูปถือว่าเป็นเรื่องดีนะถือว่าเป็นเรื่องดีไม่ใช่มีแค่เรื่องร้ายอย่างเดียวที่เราดูกันในตอนต้นนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยว จะให้พวกเรานะครับจับคู่งานคู่ดีไหมหรืองานเดี่ยว คู่หลายคนบอกเดี่ยวหลายคนบอกคู่เพราะว่าคู่แล้วเพื่อนไม่ทำใช่ป่ะ <laughs> อ้าวจับคู่ดีกว่าจับคู่ดีกว่าเดี๋ยวครูเอาใบงานให้ แจกใบงานให้ นะ ใครได้คู่แล้วยกมือเลย เดี๋ยวอันนี้กี่คน1 2อันนี้3ปึ๊บช่วยกัน อันเนี้ยกี่คนนี่ กี่คู่3คู่ ถูกไหม ไม่รู้ว่าวางให้ก่อน เลือกเอาอันนี้กี่คู่3อะไรใครไม่มีคู่ทำไมอ่ะ โอ้ยขยับโต๊ะก็ได้
ครับสามคนนี้ครับไม่มีคู่
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ไงไม่มีคู่เนี่ยคู่กันเนี่ยกี่คนกี่คน3คู่ กันไป มีใครคู่ไหนยังไม่ได้ไหม มีเปล่า มีคู่ไหนยังไม่ได้ไหม ใครไม่มีคู่ มีกระดาษยังไม่มีคู่ อะไรนะ ขอทำคนเดียวทำไมต้องทำคนเดียวไม่อยากมีคู่ อยากเป็นแค่คนคุย คุย
ครูขาแต่คนนี้เขายังไม่ได้คุยเลยนะครูแต่เขาเป็นแฟนกันแล้ว
เหรอ
แต่คนนี้เขายังไม่ได้ยำนะครับเขาใส่แล้วเขาก็ใส่
ข้างบนข้างบนข้างบนแล้วกันข้างบนข้างล่างก็ได้ ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้แต่ไม่ เขียนด้านหน้าไม่ต้องเขียนด้านหลังนะครับด้านหลังเดี๋ยว มองไม่เห็นแล้วลืมเลข
ตา